กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะว่าผมนาย Shorty Bluejova อีกเช่นเคยครับ วันนี้ครับอยู่ที่เกม Crazy Plants นะฮะซึ่งเกมนี้เนี่ยมาในแนวตั้งป้อมแบบ random ครับผมก็คือเราไม่สามารถระบุได้นะครับว่าเราจะเอาป้อมของเราเนี่ยลงไปตรงไหนแล้วก็จะใช้ตัวอะไรนะครับก็คือเรามีพลังงานปั๊บเรากด แล้วป้อมของเราเนี่ยก็จะออกไปแบบสุ่มๆเองนะครับแล้วถ้าเกิดช่องเต็มหรือว่าไม่เต็มก็แล้วแต่เรานะเราสามารถลากตัวละครที่มันเป็นตัวเดียวกันอะใส่กันได้แล้วมันก็จะกลายเป็นตัวที่เลเวลสูงขึ้น แต่มันจะสุ่มออกมานะครับว่ามันจะออกมาเป็นตัวอะไรนะครับ ซึ่งเกมนี้เล่นได้ทั้งคนเดียวนะครับไปสุ่มหาผู้เล่นอื่นจริงๆนะครับหรือว่าเราจะร่วมมือกับผู้เล่นอื่น หรือว่าเราจะสร้างห้องแล้วก็ต่อสู้กับผู้เล่นอื่นได้ด้วยเช่นเดียวกันพูดง่ายๆคือเล่นกับเพื่อนก็ได้เล่นคนเดียวก็ดีครับ สำหรับโหมดการเล่นก็ได้เกริ่นไปแล้วใช่ไหมครับว่ามีการต่อสู้กับผู้เล่นอื่น แล้วก็การ co-op ด้วยนะครับซึ่งทั้ง 2 ระบบนี้เราสามารถสร้างห้องนะครับเพื่อให้เพื่อนตัวจริงเข้ามาได้ด้วยคำสั่ง friendly match เห็นไหมครับก็ให้คนหนึงสร้างอีกคนหนึงก็มา enter เท่านั้นเอง แต่ถ้าเกิดว่าเรามาเล่นคนเดียวเนี่ยเราก็เข้าไปสู่ระบบ quick match ได้เลย แค่นั้นแหละจบนะครับซึ่งอย่างที่บอกมันทำได้ทั้ง PVP และก็ co-op ทำได้เหมือนกันงั้นก็เดี๋ยวผม PVP ให้ดูก่อนกันละกันเนาะ เลยกันละกันนะครับช่วงแรกอาจจะเน้นปริมาณไปก่อนก็ได้นะครับก็คือถ้าเกิดว่า เราเนี่ยต้องการผสมเนี่ยเราสามารถเอาตัวเดียวกันอะลากใส่กันได้เลย มันจะมีการผสมกันเกิดขึ้นนะครับแล้วก็จะทำให้มันเนี่ยสุ่ม กลายเป็นตัวอื่นนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะได้เป็นตัวเดิมหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็กลยุทธ์ใครกลยุทธ์มันกันละกันนะครับ ทีนี้ความเหลื่อมล้ำของเกมนี้ก็คือไอตัวพวกนี้นะครับ มันสามารถจัดการมาได้ เพราะฉะนั้นใครที่แบบว่ามีการ์ดที่ดีกว่าเลเวลสูงกว่าก็จะได้เปรียบอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ ก็ที่เหลือก็คือกลยุทธ์และ ส่วนตัวผมก็จะเห็นว่ามีตัวที่ออกมาเป็น buff ด้วยนะครับ แล้วก็โจมตีแบบว่าทำให้ slow motion อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ยิงเร็วยิงไกลอะไรเงี้ย ก็จริงๆมันยิงไกลไม่มีหรอกมันยิงโดนหมดทุกตัวอยู่แล้วนะครับ ที่ศัตรูที่มันเดินมานะครับ เพราะนั้นก็เวลาเล่นก็คืออย่างเงี้ย สร้างไปเรื่อยๆสร้างไปเรื่อยๆตราบใดที่มี SP นะครับก็สร้างลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไอตัว buff มันซ้อนกันเยอะเกินไปอ่ะผมว่าไม่ค่อย work ผสมไปเลยดีกว่า กลายเป็นตัว buff ก็ยังโอเค สถานการณ์เริ่มตึงเครียดครับเพราะว่าเริ่มจัดการศัตรูไม่ค่อยทันแล้วครับเห็นไหมนี่คือดูศัตรูเห็นไหมครับศัตรูนี่คือสถานการณ์แย่กว่าเราเยอะเลย แล้วจะแพ้ชนะได้ยังไงครับ ก็คือดูด้านซ้ายล่างกับซ้ายบน มันจะมีหัวใจอยู่ ก็คือใครหัวใจหมดก่อนก็เป็นฝ่ายแพ้นะครับ ดูจากสภาพแล้วผมน่าชนะนะครับแบบนี้ ยังไม่ได้หลอมตัวเลยหลอมตัวโชว์สักหน่อยดิ โอเคไหมน่าจะไหวอยู่นะน่าจะไหวอยู่นะนี่ศัตรูหัวใจหายไปแล้วครับเรียบร้อยครับผมลักษณะการเล่นก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสามารถดูโฆษณาเพื่อรับรางวัลเพิ่มเติมได้ด้วยนะ ทีนี้เราไปดู co-op กันบ้างดีกว่านะครับว่าลักษณะการเล่นเป็นอย่างไรครับเนี่ยหาคนเลย วันหนึ่งเล่นได้แค่ 3 รอบเท่านั้นนะครับสำหรับ co-op โอเคมาเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเห็นว่าศัตรูเนี่ยมันจะมาแบบว่าเข้าไปสู่ฐานของเราเนี่ยที่เดียวกันนะครับ เพราะนั้นหมายความว่าเราจะต้องช่วยกับผู้เล่นอื่นนะครับ เพราะฉะนั้นหลักการเล่นจริงๆมันก็เหมือนกันนั่นแหละไม่ได้แตกต่างก็คือ เราก็พยายามสร้าง unit ให้ได้เยอะๆนะครับ แล้วถ้าเกิดช่องเต็มเมื่อไหร่เนี่ยเราก็ทำการเอาไปผสม อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ หรือว่าจะผสมก่อนก็ได้แล้วแต่ผมเคยเล่นนะ ถ้าเรารีบผสมตั้งแต่แรกอ่ะ คือ เราใช้ปริมาณจะดีกว่า <laughs> จากความเห็นของผมนะ อันนี้ก็แล้วแต่เทคนิคใครเทคนิคมันกันละกัน แต่ส่วนตัวที่ผมเล่นมาเนี่ยไอ้ประเภทนี้เนี่ยเราเน้นตัวละครให้มันเต็มก่อนดีกว่านะครับ เล่นมาสักพักนะครับ ประมาณรอบที่ 10 จะมีบอสออกมาด้วยนะครับ ก็ถ้าเกิดว่า DPS อุ้ยเดี๋ยวมันมีการโจมตีด้วยนะฮะโอ้โหทำให้ตัวละครเราหายไปเหมือนกันนะครับเนี่ย ก็อาจจะต้องชั่งใจดีๆนะครับ ถ้าเกิดว่าบอสเนี่ยมันไปโจมตีใส่ตัวละครที่มันมีเลเวลสูงก็เสียดายแย่เลยนะครับ เสียดายแย่เลยนะฮะเพื่อนไหวไหมโอเค เพื่อนไหวนะครับงั้นบรรยากาศการเล่นก็ตามที่เห็นอ่ะคืออันนี้มันจะมีบอสโผล่มาด้วยทุกๆ10 wave นะครับก็เอาใจช่วยกันละกันเนาะ คำถามต่อมาคือเราจะหาพวกตัวใหม่ๆได้ยังไงใช่ไหมครับหรือเราจะอัปเกรดได้ยังไง อย่างแรกเลยคือท่านผู้ชมก็ไปเล่นเรื่อยๆนั่นแหละแล้วเดี๋ยวมันเนี่ยจะมีพวกภารกิจอย่างเช่นสะสมตัวของถั่วครบจากการเล่นนะครับก็จะเปิดกล่องได้ไปทำ quest ปุ๊บก็จะได้รับของรางวัลอะไรอย่างนี้ แล้วมันก็จะมีพวกกิจกรรมประจำวันอะไรเงี้ยก็คือมันจะมีการแจกตัวละครด้วยนะครับแล้วก็กล่องเห็นไหมครับคือกล่องเนี่ยเราก็ได้จากการต่อสู้ด้วยนั่นแหละนะครับถ้าเกิดชนะจะได้ง่ายหน่อยนะฮะแล้วก็มีการดูโฆษณาเพื่อเร่งความเร็วในการเปิดกล่องด้วยนะครับมันก็จะสุ่มออกมาว่าเราจะได้กล่องอะไรได้ตังค์เท่าไหร่อะไรยังไงนะครับเมื่อเราได้ของมาแล้วเนี่ยจากกิจกรรมต่างๆในเกมเนี่ยท่านผู้ชมก็มาเมนูที่2ได้นะครับซึ่งมันก็จะเห็นว่าเราเนี่ยมีการ์ดอยู่หลายใบนะครับแต่ว่าเราสามารถใส่เข้าไปได้แค่5ใบเท่านั้นนะครับถ้าเกิดเราอยากจะเปลี่ยนใบก็คือเราคลิกนะครับแล้วกด use แล้วเราก็เลือกได้เลยว่าเราจะเอาอันไหนออกเห็นไหมครับส่วนการ์ดที่เราเนี่ยมีซ้ำกันเยอะๆแบบนี้นะครับเราสามารถที่จะอัปเกรดได้ด้วย แค่นี้แหละจบนะครับ นอกจากนี้ก็จะมีพวกแบบร้านค้าด้วยนะครับถ้าเกิดใครชอบเกมนี้มากๆก็ลองแวะเข้ามาดูกันละกันมันก็จะมีโปรโมชั่นขายของเยอะแยะมากมายส่วนใครที่เป็นสายฟรีเนี่ยก็สามารถมารับเงินได้ฟรีๆทุกวันนะครับแล้วก็จะมีร้านค้าที่ จะใช้เงินในเกมนะครับในการซื้อของก็ลองมาดูแล้วกันว่ามีตัวที่เราเล่นหรือเปล่าถ้าเป็นตัวที่เราเล่นเนี่ยเราสามารถซื้อเก็บไว้ได้นะครับหรือตัวเนี้ยเราชอบมากๆเลยเราก็ต้องการอัปเกรดมันก็ต้องซื้อเก็บไว้ถูกไหมครับก็อย่าลืมแวะเวียนมาดูด้วยกันละกันเนาะแล้วก็จะมีพวกกาชาปองต่างๆด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเรามีเงินแคนมากพอแบบเนี้ยลองเปิดดูเลยกันละกันมี250พอดี ดูซิจะได้อะไร ก็เป็นการ์ดที่ซ้ำๆทั้งนั้นเลยเนาะ แต่ถ้าเกิดจะเอาคุ้มๆหน่อยนะครับมาซื้อ monthly card ก็ได้นะ เพราะว่าจะได้รับเงิน cash วันละ 200 เท่านั้นไม่พอครับ ก็คือจะลงกิจกรรม co-op ได้มากกว่าชาวบ้านเขาอีก 5 ครั้งเลยทีเดียวเชียวนะครับก็ลองดูแล้วกันของขายมันมีเยอะครับ ส่วนอื่นๆที่เหลือก็จะมีพวกแบบว่ากิจกรรมต่างๆนะครับอย่างเช่นอันนี้เป็น Random Arena อันนี้ก็เข้าร่วมได้นะครับรวมไปถึงของรางวัลสำหรับมือใหม่อะไรเงี้ยก็เข้ามารับรางวัลได้นะครับ อันนี้ล็อกอิน7วันเขาจะได้แจกตัวของ UR นะครับ อันนี้คือได้ทุกคนนะครับ ส่วนอันสุดท้ายตอนนี้ก็คือจะมีระบบกิลอยู่ ก็ลองหากิลอยู่กันแล้วกันนะ เดี๋ยวผมลองหาดูก่อนแป๊บนึง โอเค เมื่อเราเข้ากิลมาแล้วครับ จะสังเกตเห็นว่าเกมนี้เราสามารถแชร์ deck ให้กับผู้เล่นอื่นดูได้ครับ ว่าตอนนี้ไอ้ deck ของเราเนี่ยมีหน้าตาอะไรยังไงบ้างนะครับ อีกอย่างหนึงก็คือ create room อันนี้คือการสร้างห้องนั่นเองครับ เราสามารถสร้างห้องที่จะ PVP กับคนใน clan ได้ หรือว่าเราจะเล่นแบบ co-op กับคนใน clan ได้ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากจะเล่นกับเพื่อนจริงๆเนี่ย สร้าง clan ไว้มันก็จะได้หากันเจอง่ายนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเกมนี้ก็จะมีลักษณะการเล่นประมาณนี้ แล้วก็ระบบประมาณนี้นะฮะ ทีนี้เราไปดู option ของเกมนี้กันดีกว่านะ อยู่บริเวณขีด 3 ขีดด้านขวาบนนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างสุดเลยครับ มี setting นะครับ จะสังเกตเห็นว่ามีการปรับภาษาด้วยนะครับ แต่ว่าไม่มีภาษาไทยนะครับ ถ้ามีผมจะรีวิวตัวเกมเป็นภาษาไทยตั้งแต่แรกเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็สำหรับเกมนี้เอาไว้เท่านี้กันละกัน ใครที่ชอบแนวนี้ก็จัดไปครับ